สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมะเหมี่ยวเล่าให้ฟัง EP ยี่สิบ หากเพื่อนๆชื่นชอบช่วยกัน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ หรือสนใจ donate ให้กับช่องเหมียววายุเสือพอวา จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องที่หนึ่ง สาปกระสือ ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางป่าทึบแห่งหนึ่งที่ห่างไกลจากความเจริญ มีตำนานเล่าขานถึงกระสือ ผู้หญิงที่ถูกคำสาปให้กลายร่างเป็นวิญญาณร้ายที่เร่ร่อนในยามค่ำคืน แต่กระสือนี้ไม่เหมือนในตำนานอื่นๆ เพราะเธอไม่เคยทำร้ายใคร เธอเป็นหญิงสาวที่ถูกสาปด้วยเหตุที่เธอไม่รู้ตัวมาก่อน ในหมู่บ้านแห่งนี้ ดาวหญิงสาวผู้มีชีวิตเงียบเหงา เธอเป็นคนใจดีที่ช่วยเหลือคนในหมู่บ้านอยู่เสมอ ไม่มีใครรู้ว่าเธอถูกคำสาปให้กลายร่างเป็นกระสือในยามค่ำคืน ทุกค่ำคืนเธอจะต้องปล่อยวิญญาณและร่างกายส่วนศีรษะบินไปพร้อมกับลำไส้ที่เป็นประกายแสงสีเขียว ท่ามกลางความกลัวและความทรมาน เธอพยายามที่จะไม่เข้าไปใกล้ใคร ไม่อยากให้ใครเห็นหรือหวาดกลัวเธอ จนกระทั่งวันหนึ่งหมอไกร ชายหนุ่มผู้เป็นหมอประจำหมู่บ้านได้ย้ายเข้ามาใหม่ เขาเป็นคนใจดีและชอบช่วยเหลือผู้คน มีความสามารถพิเศษในการรักษาโรคด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน หมอไกรได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับกระสือจากคนในหมู่บ้าน แต่เขาไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติและคิดว่ามันเป็นเพียงตำนาน วันหนึ่งดาวป่วยหนัก หมอไกรต้องมารักษาเธอที่บ้าน เขาพบว่าเธอเป็นหญิงสาวที่งดงามและเงียบขรึม มีบางอย่างในตัวเธอที่ทำให้เขาสนใจมากขึ้น วันนั้นเองที่หมอไกรเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ เมื่อกลางคืนมา เขาได้เห็นดาวกลายเป็นกระสือ และบินออกไปจากบ้านของเธอ เขาตกใจ แต่ด้วยความอยากรู้ เขาจึงติดตามเธอไป หมอไกรค้นพบว่าดาวไม่ได้ทำร้ายใคร และดูเหมือนเธอพยายามต่อสู้กับคำสาปที่อยู่ในตัวเอง เขาจึงพยายามหาทางช่วยเธอ หมอไกรศึกษาจากตำราดั้งเดิม จนพบว่าคำสาปนี้สามารถแก้ไขได้ แต่ต้องใช้ความรักที่แท้จริงและความเสียสละ คืนหนึ่ง ดาวกลับมาที่บ้านและพบว่าหมอไกรรออยู่ เธอตกใจที่เขาเห็นในสิ่งที่เธอเป็น หมอไกรบอกว่าเขารู้เรื่องคำสาปแล้ว และเขาไม่กลัวเธอ ดาวรู้สึกอับอายและเศร้าใจที่ต้องทนทุกข์กับสิ่งที่เป็น แต่หมอไกรบอกว่าเขาจะอยู่ข้างเธอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งสองเริ่มใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น หมอไกรพยายามหาวิธีแก้คำสาปด้วยความรักและความจริงใจที่เขามีต่อดาว ในที่สุดเมื่อพระจันทร์เต็มดวงมาเยือน คำสาปได้ถูกลบล้างด้วยความรักที่แท้จริงของหมอไกร ดาวกลับมาเป็นมนุษย์เต็มตัวอีกครั้ง และพวกเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสงบสุข แม้คำสาปจะสิ้นสุด แต่ความรักที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขายังคงดำเนินต่อไปตลอดกาล ในหมู่บ้านเล็กๆนั้น ตำนานกระสืออาจยังคงมีอยู่ แต่ทุกคนรู้ดีว่าครั้งหนึ่งความรักได้เอาชนะคำสาปและความกลัว หมอไกรใช้เวลาหลายวันค้นคว้าตำราโบราณที่หามาได้จากวัดและผู้เฒ่าในหมู่บ้าน ทุกคนพูดถึงคำสาปกระสือเหมือนเรื่องเล่าลึกลับ แต่มีบันทึกเก่าแก่ฉบับหนึ่งที่กล่าวถึงวิธีแก้คำสาปอย่างละเอียด มันถูกซ่อนไว้ในวัดร้างใกล้ป่า หมอไกรจึงออกเดินทางไปตามหาคำตอบที่ซ่อนอยู่ เมื่อเขาไปถึงวัดร้าง เขาพบศิลาจารึกเก่าที่แกะสลักเป็นภาษาบาลี มีบทสวดมนต์และคำอธิบายถึงการแก้คำสาปกระสือ ข้อความบนศิลานั้นระบุว่าคำสาปกระสือเกิดจากกรรมที่หญิงสาวเคยกระทำในชาติก่อน หรืออาจเกิดจากความโลภและความริษยาที่ติดตัวมา แต่หากเธอสามารถพบรักแท้และเสียสละเพื่อผู้อื่น คำสาปนั้นจะถูกทำลาย หมอไกรตีความตามข้อความนี้ เขาตระหนักว่าคำสาปสามารถแก้ได้ผ่านความรักที่บริสุทธิ์และความเสียสละ ข้อนี้ทำให้เขาคิดถึงดาวที่เขาเฝ้าดูและช่วยเหลือมาตลอด แม้จะเป็นกระสือ แต่เธอไม่เคยทำร้ายใคร นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าเธอมีความดีงามที่ซ่อนอยู่ ในบันทึกยังมีรายละเอียดของพิธีกรรมพิเศษที่ต้องทำในคืนพระจันทร์เต็มดวง หมอไกรต้องเตรียมสมุนไพรที่หายากในป่า เช่น ผักกาดป่า และดอกลั่นทม เพื่อสร้างยาบริสุทธิ์สำหรับการชำระคำสาป พร้อมกับบทสวดที่ต้องท่องระหว่างการทำพิธี เมื่อวันพระจันทร์เต็มดวงใกล้เข้ามา หมอไกรจึงกลับไปหาดาว และบอกเล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟัง ดาวรู้สึกมีความหวังอีกครั้ง แม้เธอจะกลัวว่าอาจไม่มีทางแก้ แต่หมอไกรยืนยันว่าความรักและความตั้งใจของเขาจะช่วยเธอได้ ในคืนที่พระจันทร์ส่องสว่าง หมอไกรทำพิธีโดยใช้สมุนไพรที่เขาหามาได้และสวดมนต์ตามที่จารึกไว้ เขานั่งข้างดาวซึ่งกำลังจะกลายร่างเป็นกระสืออีกครั้ง ขณะที่ร่างของเธอเริ่มแยกออกจากกัน แสงจันทร์ก็ส่องลงมาบนเธอ หมอไกรจับมือเธอไว้แน่น และบอกว่าเขารักเธออย่างแท้จริง เมื่อบทสวดจบลง ดาวกลับมาสู่ร่างมนุษย์เต็มตัวอีกครั้ง ร่างกายที่เคยกลายร่างเป็นกระสือก็ถูกชำระด้วยความบริสุทธิ์ของความรัก คำสาปได้ถูกลบล้าง และเธอไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไป เรื่องที่สอง การจากลาของคู่หมั้น กลางคืนเงียบสงัด ดวงจันทร์เต็มดวงลอยเด่นบนฟ้าการ นั่งอยู่บนระเบียงบ้านของเธอ สายลมพัดเบาๆ ปลิวผ่านใบหน้า ขณะที่เธอมองดูแหวนมั่นที่บนนิ้วของเธอ ความรู้สึกท่วมท้นในใจเมื่อคิดถึงนัดคู่มั่นของเธอ ทั้งสองคนเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆ เป็นเพื่อนสนิทที่ค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์จนกลายเป็นคู่รัก เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม พวกเขาก็ตัดสินใจมั่นหมายกัน ความสุขในวันนั้นเหมือนความฝันที่การไม่อยากตื่นขึ้นมาเลย แต่นับวันความจริงก็เริ่มคืบคลานเข้ามา นัดได้รับข่าวว่าต้องย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศ เขามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ซึ่งเป็นโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตเขา การเสียงของนัดดังขึ้นเบาๆ ขณะที่เขาเดินเข้ามาหาเธอ ใบหน้าของเขามีความสับสนและเศร้าสร้อย การเงยหน้ามองเขาน้ำตาเริ่มคลอเบ้า เธอรู้ดีว่าช่วงเวลานี้จะต้องมาถึง แต่ไม่เคยคิดว่ามันจะมาถึงเร็วขนาดนี้ นัดเราต้องไปจริงๆใช่ไหม นัดนั่งลงข้างๆเธอ ใช่มันคือโอกาสที่เรารอคอย แต่ฉันรู้ว่ามันยากสำหรับเธอ ฉันไม่อยากให้เธอรู้สึกว่าเราแยกจากกันตลอดไป เราแค่ต้องห่างกันสักพัก เพื่อที่ฉันจะได้สร้างอนาคตที่ดีกว่าให้เรา การพยายามยิ้ม แม้ในใจเธอจะรู้สึกเจ็บปวด ฉันเข้าใจแต่ฉันก็อดกลัวไม่ได้ว่าเราจะเปลี่ยนไป น้ำตาหยดแรกไหลลงบนแก้มเธอ นัดจับมือการไว้แน่น ฉันสัญญาว่าจะกลับมา เราจะไม่ปล่อยให้ระยะทางมาทำลายความรักของเรา ทั้งสองนั่งเงียบอยู่สักครู่ ขณะที่ลมเย็นพัดผ่าน เสียงหรี่ตริ่งร้องเพลงราตรี การรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นจากมือของนัทแต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้ว่าพวกเขากำลังจะต้องห่างกันเป็นระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่เธอจะไป ฉันอยากให้รู้ว่าการพูดเบาๆ แต่หยุดลง เธอตระหนักว่าคำพูดที่เธอเตรียมไว้มันมากเกินไปสำหรับตอนนี้ ขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ฉันจะรออยู่ที่นี่เสมอ นัดโน้มตัวเข้ามากอดเธอเบาๆ ฉันก็จะคิดถึงเธอทุกวัน ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน เธอจะอยู่ในหัวใจของฉันเสมอ การจากลากลายเป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองต้องก้าวผ่านไป แม้จะเต็มไปด้วยความเศร้าและน้ำตา แต่ความรักที่พวกเขามีให้กันทำให้การจากลาครั้งนี้ไม่ใช่การลาจากตลอดไป มันเป็นการห่างกันชั่วคราว เพื่อรอวันที่จะกลับมาพบกันใหม่เมื่อถึงเวลานั้น การเชื่อว่าพวกเขาจะกลับมาอยู่ด้วยกัน แข็งแกร่งกว่าเดิม ฉันจะรอจนกว่าเราจะได้พบกันอีกครั้ง การกลับมาพบกัน เวลาผ่านไปหลายปี การยังคงใช้ชีวิตในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เธอเติบโตมา แต่ทุกวันเธอจะเฝ้ามองออกไปยังถนนที่ทอดยาว หวังว่าวันหนึ่งนัทจะกลับมา นับตั้งแต่วันที่เขาจากไปทำงานต่างประเทศ การก็ไม่เคยหยุดรอคอย เธอไม่เคยลืมคำสัญญาที่เขาบอกในวันสุดท้ายว่าฉันจะกลับมา ในช่วงปีแรกการยังคงได้รับจดหมายจากนัทอย่างสม่ำเสมอ พวกเขาเล่าเรื่องราวให้กันฟังผ่านกระดาษแผ่นบางๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไป งานของนัทเริ่มหนักขึ้น และจดหมายเริ่มห่างออกไปเรื่อยๆ แม้จะไม่ค่อยมีการติดต่อ แต่ความเชื่อใจในความรักของเธอก็ไม่เคยหวั่นไหว วันหนึ่งในช่วงเย็นที่ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า การนั่งอยู่ที่สวนหน้าบ้าน สายลมอ่อนๆ พัดผ่านใบไม้ เสียงนกร้องเบาๆ เธอกำลังจมอยู่ในความคิดถึงจู่ๆ ก็มีเสียงรถยนต์ดังขึ้นจากทางไกล หัวใจของเธอเต้นแรง ราวกับสัญชาตญาณบางอย่างกำลังบอกให้เธอเตรียมพร้อม รถคันหนึ่งจอดลงตรงหน้าบ้าน การลุกขึ้นยืนทันที ในวินาทีที่ประตูรถเปิดออก เธอเห็นนัดเดินออกมา รอยยิ้มที่เธอเฝ้ารอคอยปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เขาดูเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่สายตาของเขายังคงเหมือนเดิม สายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น นัดการพูดเบาๆ ราวกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง น้ำตาคลอเบ้าทันที นัดมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคิดถึง ฉันกลับมาแล้ว การไม่พูดอะไร เธอวิ่งเข้าหานัดและโผล่เข้ากอดเขาแน่น หัวใจที่เคยหนักอึ้งเต็มไปด้วยความคิดถึง บัดนี้เบาสบายเหมือนน้ำหนักที่ถูกยกออกไป นัดกอดเธอไว้อย่างอบอุ่น ทั้งคู่ยืนกอดกันในความเงียบ เสียงลมหายใจของทั้งสองสอดคล้องกัน เหมือนจังหวะของหัวใจที่กลับมาเต้นเป็นจังหวะเดียวกันอีกครั้ง ฉันคิดถึงเธอทุกวัน นัดพูดด้วยเสียงที่สั่นนิดๆ ไม่มีวันไหนเลยที่ฉันไม่คิดถึงเธอ การหัวเราะทั้งน้ำตา ฉันก็คิดถึงเธอทุกวันฉันรอวันนี้มาตลอด นัดก้มลงมองใบหน้าของการ ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความรักที่ไม่เคยจางหาย ขอโทษที่ปล่อยให้เธอรอนาน ฉันรู้ว่ามันยากแค่ไหน แต่ตอนนี้ฉันจะไม่ไปไหนอีกแล้ว ฉันกลับมาอยู่กับเธอแล้ว การพยักหน้าน้ำตายังไหลไม่หยุด แต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข เธอรู้สึกว่าการรอคอยทั้งหมดนี้คุ้มค่า เมื่อได้กลับมาอยู่ในอ้อมกอดของคนที่เธอรักที่สุด ทั้งคู่ยืนกอดกันอยู่ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบของหมู่บ้านเล็กบ้านเล็ก ดวงอาทิตย์ที่ลับฟ้าไปแล้ว แต่ทิ้งแสงสีส้มอ่อนๆไว้ข้างหลัง ราวกับว่าโลกนี้กำลังโอบล้อมความรักของพวกเขาไว้ การกลับมาพบกันครั้งนี้ไม่ใช่แค่การรวมตัวของสองคนที่รักกันเท่านั้น แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่พวกเขาจะสร้างไปด้วยกัน ความหวังความรัก และความผูกพันของพวกเขายังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิม และไม่มีสิ่งใดจะมาพรากพวกเขาออกจากกันได้อีกแล้ว ก็จบไปแล้วนะคะ กับเล่าให้ฟัง EP ยี่สิบ หากเพื่อนๆถูกใจช่วยกัน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ หรือสนใจ donate สนับสนุนทางช่อง เหมียววายุเสือพอวา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ